ท่านจะได้พบกับ Vlog Week เวอร์ชันเด็กการบินทำโปรเจกต์ก่อน Final สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปเรียน แล้วก็ไปสอนคณิต คือวันนี้เราเรียนวิชาอะไรฮะ
เรียนวิชา อะไรนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Study with Freud วันนี้ทุกท่านจะได้พบกับ Vlog Week เวอร์ชันเด็กการบินทำโปรเจกต์ก่อน Final จริงๆ ไม่ได้มีแค่โปรเจกต์ก่อน Final นะ มีงานใน channel เราด้วยจะตัดคลิปเพิ่มให้ทุกคนดูเอง Good morning เช้าวันสดใสค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเขียนกันก่อนเนาะว่าเราต้องทำงานอะไรบ้าง เสร็จแล้วแต่คิดว่าน่าจะได้ตัดคลิปก่อน เป็นอันดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยทำงาน ไปกัน โอเคฮะ เรามาคุยกันแบบสบายๆเนาะ คลิปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้คือคลิปที่เราไปงานสัมมนาการศึกษาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเราไปที่ไหนที่ชิดลม ใช่จำได้ เข้าไปดูกันได้นะคะใน Instagram ของ frreudy ช่วงนี้ทำคลิปสวิตเซอร์แลนด์เสร็จแล้ว สามารถไปดูได้ใน IG หรือ Facebook ของเรานะ แล้วก็ตอนนี้จะทำงาน Aerodynamic ต่อไปจ้า งาน Aerodynamic คือเราต้องทำการ present เครื่องบินรบต่างๆ ซึ่งเราได้รับหน้าที่หาข้อมูล จริงๆเราได้รับหน้าที่เพิ่มให้ present ด้วยแหละ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังส่งข้อมูลให้เพื่อนนะคะ อยู่ดีๆ ก็มาโผล่ห้างดัง มาทำธุรกรรมให้แม่นะคะ เสร็จไปหนึ่งภารกิจ จริงๆ มีอีกหนึ่งภารกิจ แต่อันนั้นไม่สำเร็จ ต้องมาทำใหม่พรุ่งนี้ กลับบ้านกัน จริงๆ เสร็จจากทำธุรกรรมเรายังไม่ได้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าเราต้องมาเก็บของที่ตึกกันต่อ เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีก10ไม่ใช่ ไปกันต่อ Good morning เช้าวันอังคารค่ะ ชุดนอนตัวเดิมไม่ต้องตกใจ วันนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปเรียน แล้วก็ไปสอนคณิต เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะ เตรียม แผนการสอนเย็นนี้ ไปกันเลยละ จังหวะเมื่อกี้ transition สวยมาก ตอนนี้เรากำลังเตรียมเรื่องที่จะไปสอนน้อง ตอนเย็นอยู่นะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ม.4 ซึ่งตอนนี้น้องกำลังเรียนตรรกศาสตร์อยู่ เรื่องที่เราสอนก็จะตรงกับเรื่องที่น้องกำลังเรียนอยู่เป๊ะๆเลย เพื่อให้น้อง ไปเสริมความรู้ในห้องเรียนของตัวเอง แล้วก็ปกติเวลาเราทำงาน ไม่ว่าจะทำงานหรืออ่านหนังสือสอบ เราจะใช้เทคนิคเดียวกันก็คือ Pomodoro ก็คือการแบ่งเวลาทำงาน 50 นาที และก็เวลาพักอีก 10 นาที แต่บางทีถ้าเป็นอ่านหนังสือฟ้าก็อาจจะแบ่งเป็นอ่าน 25 พัก 5 นาที ได้เหมือนกันทุกคนสามารถ เลือกเวลาที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลย สวัสดีค่ะ มาโผล่ห้างดังอีกครั้งหนึ่ง มาทำอีกหนึ่งธุระ แล้วเดี๋ยวก็จะไปเรียนต่อ เสร็จแล้วคือหนึ่งวันในประเทศไทยมันก็ร้อนอยู่นะ ไปเรียนกัน
ต่อไป สถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สายสีแดง แดงอ่อน
ถึงแล้ว มาเรียนกันจ้า วิดีโอนี้เราเรียนวิชาอะไรฮะ
จ๋า เรียนวิชา อะไรนะ
ไปคัด
เดี๋ยว Air Traffic Service
ไหน
อืมจำได้อยู่สองคำ
ฮัลโหล วาร์ปมาอีกแล้ว เรียนเสร็จแล้วภาพตัดเลย จริงๆแล้วตอนนี้เป็นเวลา 1:43 น.ก็คือเรามาสอนคณิต แล้วก็สอนเสร็จแล้วด้วย <laughs> ไม่ได้อัดคลิปอะไรไปเลยเพราะสอนมันมาก เฮ้ย หมดไปแล้ววันอังคาร เจอกันเช้าวันพุธครับ Good morning เช้าวันพุธค่ะ วันนี้ เราเพิ่งรู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ย ต้องสอบ Public Speaking แล้ว เท่ากับวันนี้แผนของเราก็คือเราจะซ้อม Public Speaking กัน แล้วก็ ถ้ามีเวลาเหลือก็จะเอา footage ของวันก่อนๆมาใส่ไว้รอตัดต่อ โอเค เป้าหมายวันนี้มีเท่านี้ที่เหลือตอนเย็น ไปดูกันว่าจะทำอะไร ตอนนี้เรากำลังเขียนสิ่งที่เราอยากจะพูดเนี่ยเป็นภาษาของเราก่อนก็คือภาษาไทย พอเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะค่อยเอาไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง แล้วสุดท้ายเราจะเอาสิ่งที่เราเขียนไปให้ AI ช่วยเกลาพารากราฟให้ถูกต้องแล้วก็ให้ลื่นไหลมากขึ้น ซึ่งเทคนิคนี้นะคะเราได้มาจากคลิปของ The Standard KND วิธีฝึกพูดภาษาอังกฤษให้คล่องขึ้นภายใน 7 วัน ทุกคนสามารถไปดูและก็ทำตามกันได้นะ ได้ผลดีมากๆ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเขียน paragraph ที่จะพูดเสร็จแล้ว เราก็จะมาให้ AI ช่วย พัฒนา grammar ของเรา แล้วก็ความลื่นไหลของ paragraph ให้ดีขึ้น แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาซ้อมพูดกัน วันนี้เรามาเก็บตึกกันนะคะ มาเก็บของที่ตึก เพราะว่าสิ้นเดือนนี้เราก็จะคืนห้องแล้ว สอนมาตั้ง1 ปี อ๋อ นึกว่าจะทำคอนเทนต์แกะปฐมบท
ยังแล้วสุดท้ายแล้ว
ทุกคนคะที่เรามาเก็บห้องที่เราสอนเนี่ย เรายังสอนอยู่นะคะทุกคน Study with Freud ยังสอนอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าเราจะไปโฟกัสที่ private class มากกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ยังสนใจที่จะเรียนกับฟอยติดต่อเข้ามาได้นะ ฟอยสอน ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ทุกระดับชั้นเลยค่ะ มาโผล่กันที่การบินพลเรือน วันนี้เรามาดูน้องสันทนาการค่ะ คือตั้งแต่ ซ้อมเขียนเรียงความก็ไม่ได้เข้าสันเลย วันนี้แหละมาเนี่ย ที่น้องๆวิ่งอยู่เนี่ยนะคะ เพราะว่าน้องๆต้องวอร์มร่างกายก่อนจะร้องเพลงและก็เต้น ซึ่งใช้แรงและพลังงานเยอะมาก น้องๆเก่งมาก
เอาให้ตรงจังหวะนะ
โอเคจัดไปเรามีจังหวะอยู่แล้ว เราไม่
จังหวะในหัวใจอ่ะ
วิ่งลัดมาเลยเหรอ มาตามนัดแล้วจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 20 นาที เราต้องซ้อม Public Speaking สำหรับสอบพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเราเมื่อเช้าเราให้ AI เขาแก้ paragraph ให้เลยใช่ไหม เราจะมาลองอ่านก่อน แล้วค่อยเอาไปให้ AI อีกตัวหนึ่งช่วย เขาเรียกว่าอะไรดี ช่วยฝึกพูดให้ดีขึ้น โอเค Good morning เช้าวันพฤหัสค่ะทุกคน วันนี้เรามาถึงสถาบันแล้ว วันนี้เรามีเรียนอย่างเดียวเลย ตอนเช้าเรียน Economy no Economic ตอนบ่ายเรียนอังกฤษ ตอนเย็นเข้าสันทนาการ แค่นี้เอง ไปกัน ไปเรียนกันเถอะ วันนี้เป็นวันที่หัวเปิดมาก เรียนบทนี้รู้เรื่อง รู้สึกฟิน แต่ขมวดคิ้วทำไม งง แต่รู้เรื่องนะ และคลิปต่อไปที่ทุกคนกำลังจะได้ดูคือส่วนหนึ่งของ Public Speaking วิชาภาษาอังกฤษของฟอยค่ะ ไปดูกันเลย Before we start, I have a few questions for all of you. In the future, who wants to be a pilot? Please raise your hand. Oh. Today, I'm going to talk about my dream of becoming a pilot, which is my future career related to aviation. I believe dreams can become reality when we take action today. Finally, if all of you want to learn more about careers in aviation industry, I invite you to attend the Thailand Aviation Job and Education Fair 2025 on September 3rd to 4th at Civil Aviation Training Center, Convention Hall, 4th floor. Thank you so much. ฮัลโหลทุกคน วาร์ปปะจากห้องเรียนอังกฤษเมื่อกี้ มาอยู่หน้าสนามบอลแล้ว เพราะเดี๋ยวเราจะรอซ้อมน้องสันทนาการกัน ตอนนี้อีก 10 นาที ถึงจะเป็นเวลาที่นัดน้องๆเพื่อนๆเอาไว้นะคะ รอกันยาวๆไป ขอพูดเลยว่าวันพฤหัสเป็นวันที่ซ้อมสั่นสนุกมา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 กที่สุด เรายังคิดถึงเลย น้องๆเก่งมาก น้องๆ energy ดีมาก สุดยอด นี่ก็คือน้องเราที่รัวกองสะบัดอย่างมันดุเดือด และที่ภูมิใจที่สุดเลยก็คือวันนี้เป็นวันที่พี่บ่าวกองสันปี2รวมตัวกันได้ครบ ถือว่าเป็นภาพระดับตำนานขอบันทึกไว้ เอาละค่ะ และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่คือเช้าวันเสาร์ ซึ่งฟอยกำลังไปทำกิจกรรมของสถาบันการบินพลเรือน ที่อัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม จะเป็นกิจกรรมอะไรเป็นอย่างไร ติดตามฟอยเอาไว้ได้เลย เดี๋ยวมาอัพคลิปให้ดูค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ